ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมในเกม Roblox กับ map Haze Piece อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสรุปอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นอัปเดตของอีเวนต์ Halloween นะครับผม ก็เป็น Halloween เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์นะถ้าเกิดหมดอีเวนต์เนี้ยก็จะหาไม่ได้แล้วนะครับผมมันจะเป็นเหมือนเคียวคริสต์มาสนะครับผม แต่ว่าผมเคยมีแต่ว่าผมให้เพื่อนไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมเป็นอัปเดต Halloween เข้ามานะครับแล้วก็มีอัปเดตเกาะใหม่เข้ามาผมจะพาไปชมทีละอย่างเลยนะครับว่า Halloween เนี่ยอัปเดตยังไงและกิจกรรมของมันเนี่ยเล่นยังไงนะครับผมโอเคนะครับผม NPC ของ Halloween นะครับผมไม่ว่าทุกคนจะอยู่เกาะจะอยู่โลก1หรือว่าโลก2นะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับมันจะมีให้ทั้ง2โลกนะมันจะอยู่เกาะเริ่มต้นของทั้ง2โลกเลยนะครับผมจะพาไปดูทีละโลกนะอันนี้ของโลก1นะครับผมนี่เลยมันจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ Candy Market นะครับผมตัวนี้เลย เรากดเข้าไปนะครับผม นี่นะครับมันจะมีให้แลกอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีให้แลกอยู่4อย่างนะครับผม1ก็คือ pumpkin เป็นหน้ากากฟักทองนะครับผมหน้ากากฟักทองเนี่ยเห็นไหมทุกคนครับใช้อยู่ที่ 1,000 candy นะครับผมต่อไปนะครับ หน้ากากฟักทองใช้ที่ 1,000 candy ต่อไป broom นะครับผมก็คือไม้กวาดบินน่าจะบินได้นะครับผม ใช้อยู่ที่ 10,000 เลยนะอันนี้น่าจะใช้เยอะสุดเลยนะครับผม 10,000 เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือ นี่นะครับผมเป็นขวานคู่นะครับผม duel นะ ใช้อยู่ที่ 4,500 นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือนี่เลยเป็น spin นะครับผม spin สุ่มเผ่านะ ใช้อยู่ที่350 ลูกต่อ1ครั้งนะครับผมก็คือผมสรุปให้ฟังนะครับก็คือมี4อย่างนะครับก็คือไม้กวาดขวานคู่หน้ากากฟักทองแล้วก็สุ่มที่สุ่ม spin นะครับผมไม้กวาดเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 10,000 อันขวานคู่จะใช้อยู่ที่ 4,500 ฟักทองใช้อยู่ที่ 1,000 แล้วก็ที่หมุน spin นะครับใช้อยู่ที่350นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนน่าจะสงสัยนะครับว่าไอ้พวก candy เนี่ยทุกคนครับมันหากันยังไงนะใช่ไหมทุกคนครับ candy เนี่ยทุกคนครับมันหาจากมีหาด้วยกันอยู่เนี่ยครับอยู่3อย่างนะครับผมก็คืออย่างที่1เลยนะครับผมพวก NPC ตัวเล็กนะครับไม่ว่าจะโลกอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเวลอะไรก็แล้วแต่นะครับ NPC พวกเนี้ย NPC ตัวเล็กนะครับตี1ทีจะได้1 candy นะครับผมมันตาย1ตัวจะได้1 candy นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ จะได้1 candy นะครับผมเห็นไหมทุกคนครับ1 candy อย่างที่2นะครับผมก็คือเป็นบอสนะครับผมเป็นบอสปกตินะครับ นี่บอสปกติตี1ทีนะครับจะได้อยู่4 candy นะครับผมแล้วก็ super boss นะครับผม super boss ก็คือบอสที่เราต้องไปเสกอย่างเช่นบอสหนวดขาวมังกรไคโดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนครับคือไอ้พวกบอสที่เราเอาไปเสกอะไรเงี้ยเจ้าทะเลอะไรเงี้ยทุกคนครับมันจะได้อยู่ที่10 candy นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะหาง่ายๆมากเลยนะครับผม ผมจะบอก trick นะครับผมสำหรับการหา candy นะทุกคนครับทุกคนไม่ต้องไปหาไกลนะครับทุกคนครับเนี่ยมาฟาร์มเกาะโลกแรกนะทุกคนครับหาโคตรง่ายเลยนั่งไล่ตีทีละตัวเลยทุกคนครับเห็นปะมันก็ได้ทีละ1 candy นะครับผมเนี่ย แค่นี้เลยตีทีเดียว เดี๋ยวเราต้องทำให้ครบ 10,000 ครั้งถึงจะได้ไม้กวาดนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการหา candy เนาะทุกคนครับสำหรับอัปเดตนี้นะ มีแค่นี้เลยคือมันง่ายมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็มีอัปเดตเสริมมาก็คือไอ skill C ของเกียร์5ทุกคนครับ มันจะไม่สามารถ stun ได้แล้วนะทุกคน ก็คือน่าเสียใจนะครับสำหรับคนที่ใช้เกียร์5นะ โอเคนะครับผม ผมจะพาไปดูโลก2นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม มาแล้วครับผม สักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคนะครับถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือมีเกาะใหม่เข้ามานะครับผม นี่เลย เป็นเกาะเงานะครับผม ของโมเรียเนาะ นี่ครับทุกคนครับ แล้วก็จะมีผลใหม่เข้ามาด้วยนะครับผม เป็นผลเงา นี่นี่นี่เห็นไหมทุกคน อยู่ในระดับ rare นะครับผม ก็คือไม่ได้หายากมากนะครับผม นี่เลยนะครับผม นี่ เป็นผล shadow นะครับผม ผลเงานะ ผมจะลองสุ่มดูนะครับว่าผมจะมีดวงไหม สุ่มสัก4ผลแล้วกันครับทุกคนครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า ผมว่าไม่ได้แน่นอน โอ้โหทุกคนครับไม่ drop เลย แล้วผมมีแก้ไขนี่มาด้วยนะครับผม ไอ้ลูกแก้วเสกมังกรนะครับทุกคนครับ จาก 1% เนี่ย มันจะเหลือแค่ 0.5% แล้วนะครับผม ก็คือหากองทำเกียร์5เนี่ย ยากแล้วนะครับทุกคนครับ ไม่ได้อะไรเลยทุกคนครับผม ผลสุดท้ายนะครับผม ไม่ โอ้โห จะได้มังกรอยู่แล้ว ไม่ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ผมจะพาไปดู ไอ้นี่ใหม่นะครับผม เกาะใหม่นะทุกคนครับ นี่ อันนี้ของโลก2อยู่ตรงนี้นะครับผม Candy นะ นี่เลยอยู่ข้างหลัง นี่นะครับผม แล้วก็บินไปทางนี้เลย เกาะใหม่นะครับผม เป็นเกาะที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผม เคยไปมาแล้ว ผมจะพาไปดูนะครับ ใช้เวลาเดินทางสักครู่นึงนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับผม เกาะไอ้บอสพวกนี้เนี่ยทุกคนครับก็ตีได้นะ มันจะได้ทีละ1ทีละ4เนี่ย ผมถึงแนะนำให้ไปตีเกาะโลก1เวลแรกๆนะครับผม เพราะว่ามันตีง่ายทีเดียวก็ตายแล้วทุกคนครับ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตีอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าต้องตี10,000ตัวเนี่ยแหละครับทุกคนครับ โอเคนะครับผม เราจะมาถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เป็นเกาะใหม่เลยทุกคนครับ ดูดิ โคตรใหญ่อะ นี่นะครับผม พอเรามาถึงนะครับผม ข้างล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ก็จะมีที่เรือนะครับผม อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จุดฟาร์มนะครับผม จะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับผม จุดแรกนะครับผม อันนี้ก็คือที่ฟาร์มเวลแรกเลย เวล 3,000 นะครับ ถึง 3,050 นะครับ ฟาร์มตรงนี้นะ ข้างล่าง คือมันมอนมันห่างกันเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยทุกคนครับดูดิ ต่อไปนะครับผม เวล 3,050 นะครับ ฟาร์มข้างบนนี้ อันนี้จุด save นะครับ แล้วก็จุดรับ quest เนี่ยทุกคนครับ อยู่ตรงนี้ เห็นปะเนี่ย อันนี้คือเวล 3,050 ฟาร์มตรงนี้นะครับผม นี่ เห็นไหม3,050ฟาร์มตรงนี้ครับ แล้วต่อไปก็ 3,100 นะครับผมก็คือบอส โมเรียนั่นเองครับผมอยู่ข้างบนเลย นี่มาแล้ว ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นบอสโมเรียนะ โหดูหน้าตาดิทุกคนครับ <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสรุปอัปเดตคร่าวๆมานะครับผมถ้าเกิดผมได้ของอะไรเนี่ยจะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ได้ผลมาก็จะรีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ